เลยได้ทำตามก็เลย
อันนี้เป็น
โอเค
อันนี้ก็เลยเป็นสมุนไพรที่ทำตามโบราณใช่ไหมคะ
จ้านี่แหละสมุนไพรโบราณ
ของเขมรบอกคุณนายแบบเขมรใช่ไหม หรือว่าแบบทั่วไปอ๋อ
จ้าแบบไทยนี่แหละ ไทยเขมรนี่แหละ
อ๋อกลาง
จ้า จ้าไทยไทยชั้นสูงนี่แหละ
ๆโอเคโอเคโอเค
อันนี้รักษาโรคอะไรได้บ้างจ๊ะ
อ๋อเรื่องโรคน่ะ
ค่อยมากันทีหลัง
เรื่องนี้ เรื่องโรคน่ะเพราะว่าแล้วแต่คนเนาะบางคนมันมีโรคหลายโรคเนาะแต่ก็หายไปโรคหนึ่งก็ว่าดีนะ
อืม อืมอืม
อาทิเช่นปวดหัวปวดไมเกรนหรือปวดกล้ามเนื้ออะไร
โอ้
อ่
ทำนองนี้น่ะ
โอ
า
จ้า
้
ที่คนเข้ามาทุกวันก็เขามาทำแล้วก็มันดีตรงนี้แหละถึงเข้ามา
อื
อื
ม
บางคนนวด
ม
ติดเนี่ยติดนวด
จ้า
<laughs> ไม่ใช่นวดติดนะติดนวด
จ้า <laughs> นวด
อ่าฮะ
<laughs> พอได้อบปุ๊บเขาก็
แล้วกลุ่มที่มาอบมานวดนี้ส่วนมากจะเป็นกลุ่มไหนอายุเท่าไหร่ยังไงคะ
อ๋อ
โดยประมาณ
อันนี้ทุกวัยเลยค่ะ
อืม
ตั้งแต่อายุ สมัยก่อนก็มีคนคลอดใหม่เขาก็มา
อืม
จ้า
อืมอยู่ไฟ
ทุกวัยเลยจ้า
อืม
อบได้พวกเด็กเล็กแดงที่ว่าเป็นน้ำมูกอะไรอย่างนี้น่ะก็พามาเข้าอบแป๊บหนึ่งเขาก็เอาออกเงี้ย
อืม
มันก็ได้กลิ่นสมุนไพร
จ้า
อืม
แล้ว อาจารย์ทั้งหลายเลดนี่ก็มาถามแบบอะไรบ้างมีอะไรจะต้องถามก็ถามมาเลยนะยินดีตอบตอบไม่ได้ก็ต้องตอบ
คุณนายแล้วไอ้สมุนไพรที่ดื่มต้มตรงนู้นมีอันนั้นเอามาจากไหนคุณนายยากี่ประเภทเลย
อ๋อก็ปรุงเองทั้งหมดเลยจ้ะจ้ะ
อ๋อ
มันไม่มีมาจากไหนหรอกค่ะ คือปรุงเองทั้งหมดน่ะ
อ๋อ อืมนึกว่าซื้อมาเป็นกระจับกระจับแล้วเอามา
ต้น ต้น ต้นไม้สดๆนี่เลยค่ะ
โอ
อืม
้ มี